สวัสดีครับผมมื้อนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นี่พามาเบิ่งงานมื้อนี้นะครับผมแต่ว่าพามาเบิ่งหน้าหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดสีใหม่พี่น้อง เฮ็ดสีใหม่นะ ทาสีใหม่ ฝนก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ยฝนครึ้มสิตกแล้วล่ะฝนก็ได้ เพิ่นทาสีใหม่ครับ ดอกไม้ ดูดอกไม้ ครับตัดข้างหน้าไหม นี่งานผมมือนี้นะครับเนาะงานแต่งกิ่งพี่น้อง แต่งกิ่งนะครับผม แต่งกิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องแต่งกิ่งตัดหญ้าใส่ปุ๋ย ฉีดยาอยู่ที่แต่พี่น้องวนไปวนมาอยู่นี่แหละ งานแต่งกิ่งพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ฝนก็กำลังมาพี่น้องพุ่นน่ะครึ้มมาแล้วฝนก็ได้ นี่ครับผม นี่คืองานมือนี้เฮ็ดงานเฮ็ดมือนี้นะครับเนาะ แต่งกิ่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วโอ้ ดอกไม้กำลังออกดอกพี่น้อง นี่นะครับปลาอยู่ในคลองนี่แหละหลายโพดปลา ว่าได้ได้ลงหาพี่น้อง แต่งกิ่งนะครับผมดอกไม้กำลังออกดอกพี่น้อง ถนนกับเพิ่น ไปนครนายกนะครับน้อง ไปนครนายกเส้นพุ่นนะครับไปทางพุ่น นี่ครับงานเมื่อนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง เฮ็ดอันนี้ละพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผม ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะเด้อพี่น้องครับผม แต่งกิ่งคือเก่านั่นล่ะครับผม